ให้ป๋ากินด้วยมาให้ป๋ากินด้วย ให้ป๋ากินด้วยครับ
ดินดินดินเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งมันสิเฮียดิน
ให้ป๋ากินด้วย เอาให้ป๋าเลยลูกอ่าเดี๋ยวป๋ากินด้วยอ้าวโอเคมาป๋ากินด้วย อ่ะ อ่าชื่นใจชื่นใจ อ๋อ
อยากเล่นแบดอะพ่อ
เดี๋ยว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 มันจะมัน
โอ๊ย
อืม มันจะมันจะเหี่ยแล้วลูกมันจะเหี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ดีๆลูกตั้งไว้ดีๆ อืมพอแล้วไปเล่นแบดกับพี่พี่พี่ยิงไปลูกไป อร่อยไหม อร่อยไหมครับ เอาดูดีๆดูดีๆลูกอ่ะ
ทำไมอะ อยากเล่นอะ ไปดิไปซื้อ ไปไหนไป พ่ออินพาไปซื้อ ไหน อร่อยไหมครับไอ้ดี ดี
หนูกินมะพร้าวเหรอลูก หนูกินอะไร ไอดินกินอะไรครับ หนูกินอะไรครับ ดูดดูดอร่อยเลย กินน้ำหมดก่อนเพื่อนเลยนี่ไอดิน ว้าย เอาไว้ให้ป๋ากินด้วยด้วยน้ำ